เอาเป็นว่านะครับเรื่องของพรรคภูมิใจไทยนะครับ พรรคภูมิใจไทยเนี่ยถือว่าเป็นพรรคการเมืองที่น่าน่าสนใจน่าจับตาดูอย่างยิ่งเลยนะครับ นะฮะ อย่างที่คุณอุรชัยเกริ่นเอาไว้ใครที่ติดตามผลการสำรวจของนิด้าโพลนะครับไตรมาสที่ สามทับหกเจ็ด นะครับที่มีการเปิดเผยผลออกมาเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ สำหรับพรรคการเมืองอื่นอาจจะต้องอาศัยผลโพลครับเป็นดัชนีชี้วัด คะแนนนิยมทั้งตัวบุคคลและตัวพรรคครับ แต่สำหรับพรรคภูมิใจไทยอาจจะมีข้อยกเว้นครับ เพราะว่าพรรคภูมิใจไทยเนี่ยสะท้อนแสดงศักยภาพให้เห็นครับทั้งในการเลือกตั้งระดับท้องถิ่นครับนายกอบจหลายจังหวัดที่ผ่านมานะครับโดยส่วนใหญ่ก็เสร็จคนที่เชื่อมโยงกับพรรคภูมิใจไทย นี่ยังไม่นับรวมครับสสครับสสบ้านใหญ่ของพรรคภูมิใจไทยดูจะเป็นสสกลุ่มเดียวครับที่สามารถเอาชนะคู่แข่งไม่ว่าจะมาจากพรรคการเมืองไหนแม้แต่พรรคการเมืองสีส้มก็ตามทีครับ นั่นย่อมสะท้อนให้เห็นว่าสำหรับพรรคภูมิใจไทยนั้นไม่ธรรมดานะครับ เอาล่ะคราวนี้เราลองย้อนกลับไปดูนะครับผลโพลล่าสุดของนิด้าโพล สามทับหกเจ็ด ที่ออกมาเมื่อวันอาทิตย์ครับ คุณอุ๊งอิ๊งเนี่ย สามสิบเอ็ดจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเอาชนะคุณณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิซึ่งก็เป็นว่าที่แคนดิเดตนายกของพรรคประชาชนนะครับเอาชนะไปเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ยังเอาชนะนะครับในกลุ่มที่สองก็คือยังหาคนที่เหมาะสมไม่ได้เนี่ย เอาชนะไปประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ ครับ นะฮะตัวเลข ยี่สิบสามจุดห้าศูนย์ เนี่ยละเอาไว้ก่อนนะครับจำเอาไว้นะครับตัวเลขนี้ครับเดี๋ยวจะมาพูดในลำดับต่อไปแต่เอาเป็นว่า เรื่องนี้ผลโพลที่ออกมามันกลายเป็นประเด็นที่คอการเมืองนำมาสนใจมาถามว่าทำไมคะแนนของคุณอุ๊งอิ๊งพุ่งขนาดนี้ ทำไมคะแนนของคุณณัฐพงษ์เนี่ยทำไมเป็นรองคุณอุ๊งอิ๊งมากขนาดนี้ ทั้งทั้งที่ถ้าไปดูจากคะแนนนิยมของพรรคนะครับปรากฏว่าพรรคประชาชนเนี่ยยังสูงกว่าพรรคเพื่อไทยครับอัตราส่วนเนี่ย สามสิบสี่จุดสอง กับ ยี่สิบเอ็ด อ่าขออภัย ยี่สิบเจ็ดจุดหนึ่ง ครับ นะฮะ มันยังต่างกันอยู่พรรคประชาชนยังนำอยู่นะครับ อันนี้เป็นประเด็นส่วนหนึ่งที่คอการเมืองเนี่ยตั้งเป็นข้อสงสัยนำไปถกกันในสภากาแฟ แต่ว่ามีเพียงแค่ส่วนน้อยครับที่จะไปสนใจเพิ่มมากขึ้นครับไปสนใจว่าคะแนนนิยมของคุณอนุทินชาญวีรกูลครับ นะฮะอยู่อันดับหกได้แค่ สี่เปอร์เซ็นต์ ครับ และพอไปดูคะแนนนิยมของพรรคครับก็อยู่อันดับหกเช่นเดียวกันครับได้ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองครับ ตามหลังทั้งพรรครวมไทยสร้างชาติแม้แต่พรรคประชาธิปัตย์เนี่ยก็ตามหลังครับ เอาคราวนี้เพื่อให้เกิดความชัดเจนครับว่าผลโพลบางทีมันอาจจะไม่ได้มีความหมายอะไรสำหรับพรรคบางพรรคการเมืองครับย้อนกลับไปดูการเลือกตั้งขออภัยครับย้อนกลับไปดูผลโพลครั้งที่หนึ่งทับหกหกครับของนิด้าโพลนี่แหละสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์นี่นะครับ ก่อนการเลือกตั้งเดือนพฤษภาคมปีหกหกครับ ผลโพลไตรมาสที่หนึ่งทับหกหกปรากฏว่าคุณอนุทินอยู่อันดับที่เก้าครับ เนี่ยฮะ ได้เพียงแค่ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับนะฮะขณะที่ถ้าไปดู พรรคภูมิใจไทยบ้างครับ ดูผ่านสสระบบเขตและสสระบบบัญชีรายชื่อเนี่ยนะฮะ อยู่ในลำดับที่แปดครับมีคะแนนนิยม สองจุดเจ็ด สองจุดห้า เท่านั้นเองครับ นะฮะ คะแนนของภูมิใจไทยเนี่ยต่ำมาโดยตลอดครับแต่ผลการเลือกตั้งเมื่อเดือนพฤษภาคมปีหกหกเป็นยังไงครับ พรรคภูมิใจไทยมาเป็นอันดับสามครับได้สสเจ็ดสิบเอ็ดคนครับ แพ้เฉพาะพรรค พรรคก้าวพรรคก้าวพรรค แพ้เฉพาะพรรคก้าวไกลกับพรรคเพื่อไทยเท่านั้นเองครับ แถมยังมีสสเพิ่มมากขึ้นถึงยี่สิบคนครับ ถึงแม้ว่าสสระบบบัญชีรายชื่อซึ่งสะท้อนคะแนนนิยมของพรรคนะครับจะได้เพียงแค่สามคนครับ แต่สสเขตครับบรรดาผู้สมัครสสเขตบ้านใหญ่นะครับของพรรคภูมิใจไทยกลายเป็นบ้านใหญ่กลุ่มเดียวครับที่พาเหรดเข้าสู่เส้นชัย แทบจะพร้อมหน้าพร้อมตาครับ มันต่างจากบ้านใหญ่ของพรรคการเมืองอื่นที่แพ้กันระนาวเลยนะครับ นี่สะท้อนให้เห็นว่าพรรคภูมิใจไทยและตัวคุณอนุทินนั้นไม่ธรรมดาครับ สิ่งที่เราได้เห็นความโดดเด่นนะครับก็คือการทำงานของพรรคภูมิใจไทย ไม่มีแตกแถวครับไม่มีงูเห่า ไม่มีการโหวตสวนมติพรรคครับทุกคนเคารพยอมรับนะครับแล้วก็เชื่อถือในตัวของคุณอนุทิน รวมทั้งเชื่อในตัวของครูใหญ่ของพรรคภูมิใจไทยครับ คนที่ถูกมองว่าครูเหลี่ยมทางการเมืองเนี่ยเหนือชั้นอย่างยิ่งเลยนะครับ คราวนี้พอประกอบกับภาพพจน์ความโดดเด่นของคุณอนุทินครับก็คือเล่นการเมืองแบบอ่อนน้อมถ่อมตนครับไม่ชวนทะเลาะกับใครครับ นะฮะ อยู่กับใครเนี่ยก็จะทำตัวดีครับจนกลายเป็นน้องรักเป็นน้องเลิฟนะครับแม้แต่ในรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาช่วงที่พลเอกประยุทธ์นั้นถูกศาลมีคำสั่งให้หยุดการทำหน้าที่นายกไว้เป็นการชั่วคราวครับ ตัวคุณอนุทินนี่แหละ ก็ยังไปเยี่ยมถึงกระทรวงกลาโหมครับนะฮะไปร่วมกิน ข้าวผัดกะเพราไก่ไข่ดาวครับเป็นอาหารมื้อเที่ยงกับพลเอกประยุทธ์ครับแล้วก็ไปส่องพระด้วยกันอีกต่างหากครับมีการนำพาหมอโรคผิวหนังครับ ไปดูอาการภูมิแพ้ของพลเอกประยุทธ์ที่บริเวณหลังมือด้วยนะครับ นะฮะ ถัดมาพอมาถึงรัฐบาลของคุณเศรษฐาทวีสินก็ยังอยู่ร่วมนะฮะ ต่อเนื่องมาจนกระทั่งถึงรัฐบาลของคุณแพทองธารครับ คุณอนุทินเนี่ยก็ไม่ได้เปลี่ยนไปจากสไตล์เดิมครับยังทำหน้าที่ในการปกป้องรัฐบาล ล่าสุดเนี่ยนะฮะเห็นได้ชัดนะครับบอกว่าอย่ามาสาละวนเสี้ยมครับ หลังจากที่ถูกตั้งคำถามบอกว่าเอ๊ะทำไมพรรคภูมิใจไทยมีการกลับลำครับสำหรับร่างรัฐธรรมนูญฉบับแก้ไขเพิ่มเติมเป็นรายมาตราครับที่ไปแตะปมจริยธรรมของนักการเมือง คุณอนุทินคุณอนุทินบอกว่าไม่มีทางที่รัฐบาลจะเสียงแตกครับ นะฮะนี่ยังไม่นับรวมนะครับกรณีที่ตอนที่คุณแพทองธารเข้ามาสู่เวทีทางการเมืองใหม่ๆครับ เรียกได้ว่าแกนนำหลายคนในรัฐบาลของ พลเอกประยุทธ์นั้นมีการจัดหนักจัดเต็มครับเตือนบอกว่าเดี๋ยวจะ สุดท้ายนะฮะจะเป็นไปเหมือนกับคุณพ่อและคุณอาก็คือคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตร แต่สำหรับคุณภูมิใจคุณอนุทินเนี่ยไม่มีเลยครับ ยังอ้าแขนรับแล้วก็ยังบอกว่านี่เป็นข้อเด่นที่จะทำให้มีตัวเลือกของคนรุ่นใหม่เพิ่มมากขึ้นในเวทีทางการเมืองครับ ไม่ได้ต่างจากท่าทีที่มีต่อคุณทักษิณครับนะฮะซึ่งคุณอนุทินเนี่ยเรียกว่าเจ้านายเก่ามาโดยตลอดครับ และก็บอกว่าเป็นคนที่เปิดโอกาสให้เขาเข้าสู่เวทีทางการเมือง เพราะฉะนั้นจึงได้รับความไว้วางใจไม่น้อยนะครับจากคุณทักษิณ เห็นได้ชัดจากกรณีที่ถูกเรียกว่าปฏิญญาเขาใหญ่คงจะจำก็ได้ครับในช่วงจังหวะเวลาที่คุณเศรษฐากำลังเผชิญปัญหาสารพัดตอนที่ยังเป็นนายกรัฐมนตรีอยู่ นะฮะและก็ถูก สี่สิบ สวในขณะนั้นยื่นสอยออกจากตำแหน่งครับ นะฮะ คุณทักษิณก็ตัดสินใจไปเจอคุณอนุทินครับ อย่างน้อยก็ถือว่าเป็นพันธมิตรกันนะครับในการที่จะร่วมมือในการที่จะฝ่าฟันอุปสรรคปัญหาไปด้วยกัน เพราะฉะนั้นพรรคภูมิใจไทยเนี่ย จุดเด่นก็คือไม่ใช่เป็นเพียงแค่ศูนย์รวมของคนดังจากบ้านใหญ่สารทิศครับทั่วสารทิศนะครับ หรือแม้แต่ในส่วนของการเลือกตั้งในระดับท้องถิ่นเท่านั้นนะครับนะฮะแต่ว่าพรรคภูมิใจไทยยังถูกมองว่าเป็นพรรคที่มีอำนาจการเจรจาต่อรองทางการเมืองสูงอย่างยิ่งครับ เพราะด้านหนึ่งก็ถูกมองว่ามีความเชื่อมโยงมีสัมพันธ์ที่แน่นปึกไปยังสมาชิกวุฒิสภาเสียงส่วนใหญ่ในสวณปัจจุบันครับนะฮะซึ่งล่าสุดเนี่ยสวก็เพิ่งจะวีโต้ครับ ร่างพรบประชามติครับ ที่ผ่านมาจากสภาผู้แทนราษฎรครับนะฮะ เปลี่ยนจาก double majority ครับก็คือเสียงส่วนเสียงส่วนใหญ่สองชั้นอย่างที่ว่าครับนะฮะเปลี่ยนกลับมาเป็นเสียงข้างมากปกติแต่พอมาถึงสวครับครั้งสุดท้ายสวไม่เห็นด้วยครับ กลับไปเห็นด้วยกับเรื่องของการใช้เสียงเสียงส่วนมากสองชั้นเหมือนเดิมครับ นั่นเท่ากับว่า เรื่องของการเดินหน้าเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้นั้นเป็นเรื่องที่ยากอย่างที่คุณนิกรจำนงว่าเอาไว้ครับนะฮะ แม้ว่าจะนำไปสู่การตั้งกรรมาธิการร่วมมันก็ต้องใช้เวลาระยะเวลาครับ และสภาชุดนี้กำลังจะปิดสมัยประชุมครับสิ้นเดือนนี้ครับ ก็ต้องรออีกครับ ถ้าจะมีการเจรจามีการตกลงมีอะไรต้องใช้เวลาครับไม่ไม่มีการเจรจาภายในวันสองวันนี้ครับ เพราะฉะนั้นโอกาสที่เราจะได้เห็นการแก้รัฐธรรมนูญทัน สภาชุดนี้ทันรัฐบาลชุดนี้มันมีความไปได้ค่อนข้างน้อยครับ เว้นแต่ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นนะครับนะฮะ ซึ่ง สิ่งที่เรียกว่า ไม่เห็นด้วยกับการแก้รัฐธรรมนูญนั้นมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกครับเพราะมันไปสอดคล้องกับเจตนารมณ์ของกรรมการยกร่างที่มีอาจารย์มีชัยฤชุพันธ์เนี่ยเป็นประธานคงจะจำกันได้ครับ ก็รู้ดีว่า จะสกัดนะครับความความต้องการที่จะไปแก้ไขรัฐธรรมนูญซ้ำแล้วซ้ำอีกของฝ่ายการเมืองจะทำอย่างไร ก็ต้องทำให้มันมีกลไกมีความยุ่งยากมากชั้นหลายอย่างเช่นกรณีของมาตรา สองร้อยห้าสิบหก ครับ พอหายไปแล้วก็จะแก้อยู่นั่นแหละครับแก้แก้ไม่สิ้นสุดครับ นะก็เลยกลายเป็นที่มาของมาตรา สองห้าหก ครับ ที่มีกลไกมีขั้นตอนมีกติกาเนี่ยเยอะแยะมากมายก่ายกอง เอาละช่วงที่มีการยกร่างรัฐธรรมนูญตอนนั้นด้านหนึ่งอาจจะหวังว่าจะได้ไปต่อครับสำหรับรัฐบาลในขณะนั้นแต่ในอีกด้านหนึ่งเนี่ยก็เป็นการเผื่อเอาไว้ครับ เว้นวางเป็นกลไกวางเอาไว้ครับในกรณีที่ มีการขยับครับและก็จะไปกระทบถึงสถาบัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงจังหวะเวลาที่พรรคค่ายสีส้มนั้นกำลังมาแรงครับรวมทั้งทางกลุ่มผู้ชุมนุมด้วยนะครับ คราวนี้ก็ต้องไม่ลืมนะครับว่าในกลุ่มอนุรักษ์นิยมครับ ถึงแม้ว่าจะถูกมองบอกว่ามีพลังอ่อนลงอย่างยิ่งครับ และคนที่เคยเป็นผู้นำเป็นศูนย์กลางคนสำคัญอย่างพลเอกประยุทธ์นั้นก็ออกไปจากเวทีทางการเมืองไปแล้วครับ แต่ว่าคนในกลุ่มนี้ก็ยังคาดหวังและก็รอคอยครับ ว่าจะมีคนอื่นเข้ามาแทนที่พลเอกประยุทธ์ มาเป็นผู้นำในการที่จะต่อสู้ในการสกัดกั้นนะครับของพรรคในสายเสรีนิยมครับที่นำโดยค่ายสีส้มครับ นะ เขาก็ยังมีความคาดหวังกันอยู่อย่างต่อเนื่องครับว่าน่าจะมีนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าไปดูปัจจัยอย่างอื่นยังไม่พร้อมแม้ว่าคุณพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคเนี่ยจะมีคะแนนนิยมเพิ่มขึ้น สองเปอร์เซ็นต์ ในโพลนิด้าล่าสุดก็ตามทีแต่ว่า สองเปอร์เซ็นต์ ที่เพิ่มขึ้นมันมาจากฐานที่ค่อนข้างแคบอยู่แล้วครับ ถ้าไปเทียบกับชื่อชั้นหรือฐานการเมืองในการที่จะมาต่อกรกับ กระแสของพรรคค่ายสีส้มเนี่ยมันอาจจะยังไม่สามารถที่จะไปรับมือได้เพราะฉะนั้น ความเป็นไปได้สูงสุดก็จะมาที่พรรคภูมิใจไทยและตัวของคุณอนุทินนี่แหละครับ เพราะถึงอย่างไรเนี่ยนะครับ ก็คงจะไม่ต้องการเป็นเพียงแค่พระรองตลอดกาลนะครับ นะฮะแล้วก็อายุอานามท่านก็เริ่มที่จะมากขึ้นด้วยเพราะฉะนั้นเราก็จะได้เห็นการแสดงบทบาทที่เข้มข้นอย่างยิ่งเลยของคุณอนุทินนะครับนะฮะซึ่งบทบาทที่เข้มข้นความเด็ดขาดความเด็ดเดี่ยวนี่แหละมันก็จะไปตรงกับความรู้สึกของฝ่ายอนุรักษ์นิยมนะครับที่มองเห็นบุคคลที่อาจจะมีลักษณะ สไตล์แบบพลเอกประยุทธ์ครับ เราได้เห็นคุณอนุทินสั่งตั้งกรรมการขึ้นมาตรวจสอบผู้ว่าเชียงรายครับกรณีที่ละเลยเรื่องของการรับมือน้ำท่วมครับ เป็นการตั้งกรรมการขึ้นมาในวันสุดท้ายของอายุราชการ และก็ที่จังหวัดเชียงรายไม่มีสสพรรคภูมิใจไทยหรือแม้แต่คนเดียวนะครับ เป็นจังหวัดที่เป็นฐานเสียงส่วนใหญ่ของพรรคเพื่อไทยด้วยซ้ำไปนะครับ รวมทั้งประกาศบอกว่าต่อไปนี้จะไม่มีผู้ว่าเกียร์ว่างครับนี่คุณอนุทินนะครับ นี่ยังไม่นับรวมนะครับเรื่องการแสดงจุดยืน Entertainment Complex มีได้ครับแต่ต้องไม่มีบ่อนคาสิโนครับ ไม่ต่างจากการที่ยอมถอยครับแบบร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขรายมาตราไปแตะปมจริยธรรมของนักการเมืองซึ่งก็รู้ดีว่ากระแสสังคมนั้นไม่ยอมรับนะครับ นะฮะเพราะฉะนั้นนี่เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งที่สะท้อนเห็นถึงบทบาทนะฮะและความเข้มข้นที่เริ่มที่ชัดเจนชัดเจนแสดงความเด็ดเดี่ยวให้เห็นของคุณอนุทินนะครับ ซึ่งแน่นอนเมื่อถึงเวลาสำคัญเวลาที่เหมาะสมคุณอนุทินในฐานะที่เป็นหัวหน้าพรรคก็ต้องเดินตามล่าฝันของนักการเมืองครับ ตำแหน่งสูงสุด ที่หัวหน้าพรรคต้องการก็คือตำแหน่งนายกรัฐมนตรีครับ เพราะฉะนั้นนับจากนี้ไปเนี่ยมันเป็นสัญญาณชัดเจนนะครับว่า ถึงแม้จะเป็นพันธมิตรกันในฝ่ายของรัฐบาลด้วยกันเองครับระหว่างภูมิใจไทยกับเพื่อไทยแต่ก็จะมีการแข่งขันกันอยู่ในที นี่ยังไม่นับรวมในส่วนพรรคประชาชนครับซึ่งซึ่งถูกมองว่านี่เป็นพรรคที่จะมาแรงครับ การต่อสู้เข้มข้นของสามพรรคการเมืองนี้ครับจะเข้มข้นอย่างยิ่งเผลอๆเนี่ยเราอาจจะได้เห็นอะไรดีๆเกิดขึ้นก่อนที่จะครบอายุของรัฐบาลหรือสภาชุดนี้ครับอย่างเช่นการยุบสภาเป็นต้นเอาความได้เปรียบในเชิงทางการเมืองครับไม่แน่ครับสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่คอการเมืองจะต้องจับตาดูความเข้มข้นห้ามกะพริบตา
ครับ ขอบคุณครับพี่ประจักษ์ครับ
ครับ
ขอบคุณค่ะ